เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน คือยอดโค้ชที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของ manchesterunited ตลอดเวลา 26 ปีที่คุมแมนยู เขาคว้าแชมป์ได้อย่างมากมาย รวมไปถึงสถิติต่างๆ ที่ถูกจารึกเอาไว้ โดยวันนี้นะครับ ผมได้รวบรวมสถิติเหล่านั้นมาให้กับคุณผู้ชมได้ดู ว่ามันจะมีสถิติตัวเลขอะไรบ้าง หากพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ 2 คือจำนวนถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ท่านเซอร์สอยมาให้กับแมนยูได้ ครั้งแรกเกิดขึ้นในปี 1999 หรือปาฏิหาริย์ที่คัมป์นู และครั้งที่ 2 ในปี 2008 ที่ชนะจุดโทษเชลซีที่รัสเซีย 5 คือจำนวนทีมที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเคยคุม ได้แก่ทีมอีสต์สเตอร์ลิงเชียร์ ทีมเซนต์เมียเรน ทีมอเบอร์ดีน ทีมชาติสกอตแลนด์ และสุดท้ายทีม manchesterunited 6 คือจำนวนเกมที่เสมอกันติดต่อยาวนานที่สุดในยุคท่านเซอร์คุมทีม เกิดขึ้นในปี 1988 ระหว่างเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม 6 คือจำนวนสโมสรที่ท่านเซอร์เคยค้าแข้งสมัยยังเป็นนักเตะ ได้แก่ทีม ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ ทีมเซนต์จอห์นสโตน ทีมดันเฟิร์มลีนแอตเลติก ทีมกลาสโกว์เรนเจอร์ ทีมฟันเคิร์ก และทีมไอยูไนเต็ด 9 คือจำนวนถ้วย FA คัพของทั้งสกอตแลนด์และอังกฤษที่ป๋าคว้ามาได้ โดยแบ่งเป็นคว้าตอนคุมทีมอเบอร์ดีน 4 สมัย และได้กับยูไนเต็ดอีก 5 สมัย 81 คือสถิติชัยชนะนอกบ้านที่ยิงได้ถล่มทลายมากที่สุดตอนคุมแมนยู โดยเกมนี้เกิดขึ้นในนัดที่เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 1999 ซึ่งเกมนั้นโอเล่ กุนนาร์ โซชาถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองและยิง 4 ประตูในเวลาเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้น 90 คือสถิติที่ยิงได้มากที่สุดตอนคุมแมนยู เป็นเกมในปี 1995 ที่แข่งกับอิปสวิชทาวน์ โดยเกมนั้นแอนดี้โคยิงไป 5 ประตูด้วยกัน 13 คืออันดับบนตารางคะแนนที่ป๋าพาทีมจบอันดับได้แย่ที่สุด เกิดขึ้นในฤดูกาล 1989 ถึง 1990 14 คือจำนวนเกมที่เอ็ดวิน ฟันเดอร์ซาร์ นายด่านชาวฮอลแลนด์ของแมนยู ไม่เสียประตูให้คู่แข่งติดต่อกันในฤดูกาล 2008-2009 ซึ่งเป็นสถิติคลีนชีทที่ยาวนานที่สุดในยุคท่านเซอร์ 17 คือจำนวนเกมที่เซอร์อเล็กโดนไล่และถูกสั่งห้ามคุมทีมข้างสนาม 22 คือจำนวนประตูที่เสียน้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีกตอนเซอร์คุมทีม ซึ่งสถิตินี้เกิดขึ้นเมื่อฤดูกาล 2008-2009 ที่ 2 ปราการหลังได้แก่ เนมันยา วิดิช และเฟอร์ดินานด์ประจำการอยู่ 26 คือจำนวนปีที่ต้องนับย้อนไปตอนแมนยูคว้าแชมป์ลีกได้ครั้งสุดท้าย ก่อนที่ท่านเซอร์จะเสกแชมป์ให้ได้อีกครั้งในปี 1993 28 คือจำนวนสถิติจำนวนชัยชนะมากที่สุดต่อ1ซีซั่น เกิดขึ้นในซีซั่น 1999-2000 ซีซั่น 2006-2007 และซีซั่น 2008-2009 30.7 คือจำนวนเงินหลักล้านปอนด์ที่ป๋าไปสอยดิมิทาเบอร์บาตอฟมาจากสเปอร์ ซึ่งเป็นสถิติค่าตัวที่แพงที่สุดที่เขาได้ซื้อมา 38 คือจำนวนแชมป์ทั้งหมดที่เฟอร์กี้คว้ามาได้กับ manchesterunited 45 คือจำนวนสถิติไร้พ่ายที่ยาวนานที่สุดของแมนยูในยุคป๋า เกิดขึ้นระหว่างเดือนธันวาคม 1998 ถึงเดือนตุลาคม 1999 49 คือจำนวนถ้วยแชมป์ที่ท่านเซอร์คว้ามาได้ตลอดอาชีพการเป็นผู้จัดการทีมของเขา 65 คือเปอร์เซ็นต์การเก็บชัยชนะในพรีเมียร์ลีกของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน 80 คือจำนวนเงินหลักล้านปอนด์ที่เรอัลมาดริดซื้อตัวโรนัลโดไปจากแมนยู ซึ่งเป็นสถิติการขายที่แพงที่สุดในยุคป๋า 92 คือจำนวนแต้มที่แมนยูในยุคเซอร์อเล็กซ์สามารถเก็บได้สูงที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีก เป็นช่วงฤดูกาล 1993 ถึง 1994 104 คือจำนวนนักเตะที่เซอร์อเล็กซ์ได้ซื้อมาในตอนที่เขาเป็นผู้จัดการทีมแมนยู โดยนักเตะคนแรกที่ป๋าซื้อคือวิฟแอนเดอร์สัน ซื้อมาจากอาร์เซนอลด้วยค่าตัว 250,000 ปอนด์ และคนสุดท้ายคือวินฟริดซาฮา ที่ซื้อมาจากคริสตัลพาเลซด้วยค่าตัว 15 ล้านปอนด์ 170 คือจำนวนประตูที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันทำได้ในเกมลีกตอนยังเป็นนักเตะจาก 317 เกม 370 คือจำนวนนัดที่ป๋าลงเล่นในฐานะนักเตะ 1,198 คือจำนวนผู้จัดการทีมที่สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาคุมทีมต่างๆในอังกฤษ ตลอดระยะเวลา 26 ปีที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันอยู่ในตำแหน่งผู้จัดการทีมในโรงละครแห่งความฝัน 1,500 คือจำนวนแมตช์ที่เซอร์อเล็กซ์คุม manchesterunited 9,691 คือจำนวนวันที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันดำรงตำแหน่งผู้จัดการทีมในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด จบไปแล้วนะครับสำหรับ 26 สถิติที่เรายกมา คุณผู้ชมคิดว่ามีสถิติไหนที่น่าสนใจหรือไม่น่าสนใจยังไง ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ หรือมีอย่างอื่นที่อยากเสริมเพิ่มเติมก็บอกกล่าวกันเข้ามาได้นะครับ แต่สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน ยังไงหากว่าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ